ครับ มาถึงแล้วครับห้องกักตัวอยู่ไต้หวันนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งย่างเบิ่งห้องกักตัวนะครับ นี่ครับมีเตียงคู่นะครับแล้วเพิ่นให้อยู่ผู้เดียว นะครับ มีเตียงคู่ มีหม้องนั่งกินกาแฟนะครับ แล้วก็ มีทีวีนะครับทีวี แล้วก็จะมีตู้เย็นครับตู้เย็นอยู่ข้างล่าง นี่ครับมีตู้เย็นหน่อยมีอยู่นี่ครับ มีกาน้ำร้อนให้นะครับ มี มาม่านะครับมาม่าเขาเจ้าก็ให้ กาแฟ แต่มีน้ำครับน้ำอยู่ในห้องกักโตครับมีน้ำลังหนึ่งนะครับ มีมาม่า เอาไว้คลิก ไว้คลิกผมซื้อมาเองครับตัวเนี้ย เป็น ต้มยำกุ้งนะครับเข้าได้อยู่นะครับ เป็นต้มยำกุ้งเข้าได้นะครับ ก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็มี เตาไมโครเวฟนะครับอยู่ข้างในเนาะ นะครับประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำโอ้ห้องน้ำย่างหรูครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีอ่างล้างหน้าครับ แล้วก็มีห้องน้ำชักโครกนะครับ ชักเป็นใส่จังไหนนะครับชักโครกนี่มาท่านได้ลองอยู่ครับ ครับ ภาพรวมๆก็ ดีครับดีมากดีมากเลยนะครับสำหรับห้องกักตัวนะครับ ครับ ก็แค่นี้แหละครับเดี๋ยว อาหารเช้าขึ้นมาเดี๋ยวไล่ไม้นะครับ